วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการตัดต่อวิดีโอบนโทรศัพท์มือถือค่ะ แอปก็คือ ViVa Video นะคะ เราเข้าไปที่แก้ไขค่ะ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราจะเอามาตัดต่อค่ะ ค่ะ ถ้าได้แล้วนะคะ เราก็กดที่เพิ่มค่ะ แล้วก็คือการเพิ่มวิดีโอเข้าไปตัดต่อค่ะ ต้องใช้เวลาโหลดเข้าไปนิดนึงนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้วิดีโอที่เราจะใช้ครบแล้วนะคะ เราก็กดเรียบร้อยค่ะ แล้ววิดีโอก็จะเข้าไปในโปรแกรมค่ะ แล้วก็เริ่มตัดต่อค่ะ มันจะมีธีมที่ให้เราเลือกค่ะ แล้วถ้าเราต้องการจะใช้อันนี้เราก็กดใช้อันนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มอะไรเข้าไป เพิ่มรูปภาพเข้าไปนะคะ ก็เข้าไปในตัดต่อค่ะ แล้วก็แก้ไขคลิปค่ะ ก็จะมีให้เพิ่มนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นวิดีโอเข้าไปหรือว่าเอาเป็นรูปภาพเข้าไปค่ะ ถ้าเราจะต้องการพื้นหลังเข้าไปเพื่อ จะเอาไว้เขียนหัวข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะใส่คำว่าหัวข้อของเราก็คือโทนรามนานะคะ ถ้าเราต้องการจะใส่คำว่าโทนรามนาก็กดไปที่เพิ่มค่ะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเอาแค่นี้นะคะ เราก็มาดูว่าเราต้องการเอาถึงตรงไหน ถ้าสมมติว่ามันมากเกินไปแล้วก็กดสามารถให้มัน ช่วงเวลาของตัวหนังสือให้มันน้อยลงได้ค่ะ เราก็ดู ค่ะ ก็สามารถปรับเสียงให้มันดังขึ้นหรือว่า ลดลงก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการแค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็กด ตกลงค่ะ เมื่อวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ กดแบ่งปันได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีส่งออกไปยังแกลเลอรี่ Facebook หรือว่าช่องทางอื่นๆมากมายค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะกดออกไปที่ YouTube ก็สามารถทำได้ค่ะ วันนี้เราก็สาธิตเพียง วิธีการใช้เบื้องต้นนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนโหลดมาก็จะมีหลายฟังก์ชันให้เพื่อนเลือกใช้ค่ะ